ถ้าใจของพี่น้องไม่ได้จดจ่ออยู่กับพระเจ้าซาตานก็จะมาจิกกินจิตใจจิตวิญญาณของพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ไกลจากพระเจ้าเหลือเกิน สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ก็อยากจะมาแบ่งปัน จากพระธรรมสดุดีบทที่ 95 ที่ผมอ่านแล้วผมได้ข้อคิดได้ข้อเตือนใจ และก็อยากจะตั้งหัวข้อในการแบ่งปันครั้งนี้ว่า จดจ่อกับพระเจ้า นะครับจดจ่อกับพระเจ้า ในพระธรรม สดุดีบทที่ 95 เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นพระวจนะที่ ตอบสนองหรือให้ข้อคิด กับเราที่เป็นคริสเตียนที่เราต้องการนมัสการกับพระเจ้าแต่พี่น้องหลายครั้งใช่ไหมครับที่พี่น้องไม่มีสมาธิในการนมัสการกับพระเจ้า หลายครั้งที่พี่น้องอ่านพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์ตั้งอยู่ข้างหน้าแต่ใจของพี่น้องไปคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วพี่น้องก็อ่านอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาว่าเอ๊ะ ฉันอ่านอะไรอยู่นี่ หลายครั้งที่พี่น้องนั่งในโบสถ์แล้วก็ฟังคำเทศนาจาก อาจารย์ที่เทศนาและพี่น้องก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันฟังอะไรอยู่นี่นะครับเราอาจจะไม่มีสมาธิ ในการนมัสการพระเจ้าและอันนั้นเป็นเหตุทำให้เรารู้สึกว่านมัสการกับพระเจ้าแล้วเรา ได้อะไรน้อย ไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้า ให้คุณค่ากับเราน้อยแต่ความพร้อมในใจและสมาธิการจดจ่อของเราต่างหากที่ไม่พร้อมที่จะนมัสการกับพระเจ้านะครับ ปัญหาของคนเราคือสมองเราคิดอยู่ตลอดเวลาครับสมองเราคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หลายๆ ครั้งก็ทำให้เราไม่มีสมาธิ ในการที่จะตั้งใจอยู่กับเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง พระธรรมสดุดีบทที่ 95 เนี่ยนะครับข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับบอกว่ามาเถิดให้เราทั้งหลายร้องเพลงถวายพระเจ้าให้เรากระทำเสียงชื่นบานถวายพระศิราแห่งความรอดของพวกเรา ให้เราทั้งหลายเข้ามาอยู่เฉพาะ เบื้องพระพักตร์ด้วยโมทนาให้เรากระทำเสียงชื่นบานถวายพระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญ อยู่เบื้องหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ในการนมัสการของพระเจ้าที่ถูกต้องก็คือว่า เราจะอยู่เบื้องหน้าของพระเจ้าและพระเจ้ากำลังฟังเรา พระองค์กำลังจดจ่อในการ ฟังและดูท่าทีการนมัสการของเราแต่เราล่ะใจของเราจดจ่ออยู่กับพระเจ้าที่อยู่เบื้องหน้าของเราไหมนะครับ เรามีสมาธิที่ ไม่วอกแวกแค่ไหน มีข้อคิดเขาบอกว่าพระเจ้าให้เรามีหูสองหู เพื่อเราจะฟังให้ดี นะครับมีสองหูเพื่อที่จะฟัง ให้ดีฟังให้ชัดๆมีตาสองตาเพื่อที่จะดูให้ชัดเพื่อที่จะดูให้เห็นเพื่อที่จะดูให้ดี มีสองมือ เพื่อจะถนัดขึ้นจะทำอะไรก็กระชับและก็ประคับประคองมือซ้ายมือขวาประคับประคองทำงานมันก็เสร็จเร็วขึ้นจับอะไรก็มั่นคงขึ้น แต่พระเจ้าให้เรามีหัวใจเพียงหนึ่งดวงเท่านั้น เพื่อหัวใจของเราหนึ่งดวงนั้นจะอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเพียงผู้เดียว พี่น้องครับนี่แหละครับเมื่อพี่น้องนมัสการและพี่น้องรู้สึกว่าพี่น้องกำลังอยู่กับพระเจ้าหัวใจของพี่น้องกำลัง ติดสนิทอยู่กับพระองค์กำลังนมัสการพระเจ้า ที่อยู่เบื้องหน้าท่าน นี่เป็นท่าทีประการแรกในพระธรรมสดุดีบทที่ 95 นะครับที่บอกว่าการนมัสการที่จะจดจ่อกับพระเจ้าคือให้เรารู้สึกว่าพระเจ้า อยู่เบื้องหน้าเรา ประการที่2นะครับ การนมัสการที่ดีก็คือการนมัสการที่เราจะ คุกหัวเข่าของเราลงที่พื้นและก็กราบ ลงที่พื้น ในสดุดี 95 ข้อที่ 6 เขียนไว้ว่า มาเถิด ให้เรานมัสการและกราบลงให้เราคุกเข่าลงต่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างพวกเรา การคุกเข่าคือการถ่อมลงเราลดตัวลงเราลดความสำคัญของเราลง และเราจะเห็นพระเจ้าใหญ่ขึ้น เห็นพระเจ้าสำคัญ และเห็นพระเจ้า คือ ผู้ที่จะช่วยเราได้อย่างชัดเจนขึ้นหัวเข่าเรา ถ่อมตัวลงคุก หน้าของเรา หน้าผากของเรากราบลง ที่พื้น เพื่อจะให้พระเจ้า ได้เป็นใหญ่ในชีวิตของเราอย่างเต็มที่ ใจเราจะจดจ่อกับพระเจ้าครับเมื่อเราลดความสำคัญของตัวเราลง ลดความต้องการอะไรต่างๆที่เราอยากได้ลงและมองไปที่พระเจ้าให้พระเจ้าใหญ่ขึ้น การนมัสการจะมีใจที่จดจ่อมากขึ้น นั่นคือประการที่2ที่ปรากฏอยู่ในข้อที่6ประการที่3นะครับบอกว่าเมื่อเรานมัสการพระเจ้านั้นให้เราฟังและให้เรามีจิตใจที่ไม่แข็งกระด้าง ในข้อที่8นะครับของสดุดี95บอกว่า อย่าให้จิตใจของเจ้ากระด้างอย่างที่เมรีบา อย่างในวันที่มัสสาในถิ่นทุรกันดารนะครับอย่าให้จิตใจของเจ้า แข็งกระด้าง ประวัติศาสตร์ของอิสราเอลที่มาริบา ในขณะเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เขามีจิตใจที่แข็งกระด้าง เพราะฉะนั้นเขาก็ขาดใจของเขาไม่ได้อยู่ใกล้พระเจ้า ใจของเขาไม่ได้สยบต่อพระเจ้า ใจของเขาไม่ได้วางใจและศรัทธาต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้า ไม่ชอบและคนอิสราเอลในรุ่นนั้นจึงไม่ได้เข้าแผ่นดินคานาอัน เพราะจิตใจของเขาแข็งกระด้างพี่น้องครับถ้าช่วงใดในชีวิตของเรามีใจที่แข็งกระด้างช่วงนั้นการนมัสการของพี่น้อง จะเข้าไม่ถึงพระเจ้าเลย นะครับเพราะฉะนั้นการนมัสการที่จะมีใจจดจ่อกับพระเจ้าก็คือการที่เราจะฟังอย่างตั้งใจและ จิตใจของเรา จะพร้อมที่จะน้อมนำพระวจนะเข้ามา เป็นจริงและสำเร็จในชีวิตของเราผมอยากจะจบวันนี้นะครับจากพระธรรมสดุดี 95 คือใจจดจ่อกับพระเจ้าเนี่ยนะครับสุภาษิตแอฟริกันเขาก็เป็นสังคมเกษตรนะครับ แล้วก็แล้งนะครับ เป็นประเทศที่แห้งแล้งสุภาษิตนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็น่ารักดีเขาบอกว่า if your cornfield is far from your home the birds will eat your corn ถ้าทุ่งหรือไร่ข้าวโพด ของเจ้าอยู่ห่างไกลจากบ้านของเจ้า นกกามันก็จะมาจิกกินข้าวโพดของเจ้าเสีย เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ถ้าใจของพี่น้องไม่ได้จดจ่ออยู่กับพระเจ้า ซาตานก็จะมาจิกกิน จิตใจจิตวิญญาณของพี่น้องเพราะว่า มันอยู่ไกลจากพระเจ้าเหลือเกิน ขอ พระวจนะของพระเจ้า จะอยู่กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับแล้วก็พบกันใหม่ กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามสวัสดีครับ